ครอบครัวที่ 6 ใน 6 ครอบครัว ก็คือครอบครัวน้องเพลงและน้องน้ำผึ้งครับ
ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร
ก็อะไรหลายอย่างมันถูก ขับกล่อมมาให้พี่ตกไปอยู่ในภวังค์นั่นคือสิ่งที่ พี่มองว่าหนูทำสำเร็จ
คือครอบครัวนี้ ผมอิจฉาจริงๆครับ ต้องขอชื่นชมและเลี้ยงลูก อยากให้รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้
หลังจากที่ได้รับความมั่นใจจากคณะกรรมการในทุกรอบการแข่งขันที่ผ่านมา วันนี้จะผนึกกำลังเบียดคู่ต่อสู้เพื่อคว้าชัยได้หรือไม่ไปพิสูจน์กันครับ
วันนี้นะคะหนูจะทำเต็มที่ที่สุด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหนูก็ดีใจค่ะ ที่ได้มาร้องเพลงด้วยกันทั้งครอบครัวค่ะ มั่นใจเกินร้อยเลยค่ะ ฝากน้องน้ำผึ้งน้องเพลงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดลาดปลาเค้า ร่วมส่งกำลังใจให้น้ำผึ้งและน้องเพลงผ่านเข้ารอบลึกๆในรายการ
ร้องเล่นเต้นยกครัว น้ำผึ้งน้องเพลงสู้สู้ จากถิ่นกันดารบ้านป่า จดหมายเขียนมา เป็นภาษา บ้านนอกถึงใคร คนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอก คนบ้านนอกคะนึงหา 5 ปีที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เรียมใจคอยวันเธอกลับมา บ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญาเต็มใบ โปรดกลับคืนมา เก่า อย่าคิดลองเงา ให้ใครเขาว่าได้ เพราะความเป็นห่วง ด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลืมบ้านไร ไพรสน
เพื่อนเอ๋ยอย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา ซ้ำยังแสนจน
เอาปริญญามาพัฒนาบ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคนชาวนา
ขออภัย ลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย
เชิญนะเชิญนะเชิญนะ
เชิญครับ เชิญครับ
โอ้โห
คุณแม่เชิญครับเชิญครับ
น่ารัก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 มากมันเหมือนครอบครัวแบบคนไทยแบบว่าบ้านๆจริงๆนะ
เชิญครับ ใช่ฮะพี่หอยอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าคุณแม่ หนึ่งเนี่ยคุณแม่น้องทั้งสองคนเป็นครูสอนดนตรีไทยด้วยครับ
ครับเคยตีคุณพ่อไหมครับ
คุณพ่อเป็นคนมีเครื่องดนตรี
แล้วคุณพ่อเป็นอาชีพ
พี่หอยก็
ครูสอนศิลปะครับ
อ๋อนี่สอนดนตรีสอนวาดภาพ
คุณแม่ครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่น้องน้ำผึ้งและก็น้องเพลงผ่านมาถึงรอบนี้ครับ
ผ่านมารอบนี้ได้เกินคาดแล้วค่ะเพราะทุกทีมเข้ามาเก่งหมดทุกทีมเลยค่ะ6ทีมจะได้หรือไม่ได้นี่ไม่เสียใจเลยค่ะดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาในรายการนี้ค่ะ
ครับ
นะฮะ
กรรมการเลยครับเป็นไงครับสำหรับครอบครัวนี้พี่เกรซครับ
เชิญครับ น่ารักใช่ไหม
น่ารักใช่ไหม
เห็นนั่งมองแบบโอ้โหเคลิบเคลิ้ม
ชอบแล้วก็ชื่นชมมากเลยสำหรับน้องน้ำผึ้งและน้องเพลงนะคะ ทำดีกว่ารอบที่แล้วอีกค่ะ ครั้งนี้ร้องได้เพราะชัดเจนและฉะฉานสวยงามเพลง ดีใจเปล่าเพลงวันนี้ทำได้เต็มที่ไหมคะ
เต็มที่ค่ะ
โอ้ยดีใจก็พูดกับเราด้วย
พูดได้แล้ว พูดได้ เขาพูดได้แล้ว ไม่เพราะเห็นเขามาตั้งแต่ซีซั่น1ไง คือมาครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแก้มือโดยแท้จริงนะคะ
ครับ
ทำได้ดีกว่าครั้งแรก ดีกว่าซีซั่นแรก เยอะมากค่ะ
ขอบคุณครับน้องเกสครับ
ท่านต่อไป แม่ฮายครับ
เป็นโชว์ที่บอกว่าคุณแม่ ไม่ให้ลูกว่างเลย
จริง
แม่
ไม่ให้ลูกว่างเลยนะฮะ
ไม่ว่างเลยร้อง ไปตีระนาดเหมือนโรงงานนรกเลย
เป็นหน้าที่กัน
เป็นหน้าที่ฉันเข้าใจแล้วเขาต้องมีหน้าที่ภารกิจเขาคือร้องเพลงร้องเพลงเสร็จฉันต้องไปตีระนาดสองคนเลยนะไม่มีโอกาสได้ว่างเว้นเลย
ไม่ให้ยืนอยู่เฉยๆ
ไม่มีทาง
คนนี้ร้องอีกคนต้องไปตี
ต้องไปตี อย่าหวังว่าจะมายืนนิ่งๆถ้ายืนก็ต้องเดิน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 
เดินผิดผมชอบจังหวะเดินผิดอ่ะ
มีช็อตมีตกใจนิดนึง
ไม่คุณขาเนี่ยถ้าใจเด็กเขาไม่เอาสักอย่างบังคับเขาไม่ได้แน่นอนฉันก็ต้องขอยืนยันคำนี้เหมือนเดิม ฉันยอมใจคุณแม่จริงๆที่เอาลูกอยู่ตรงนี้ได้ แล้วทำให้ลูกชอบแบบนี้ได้แม่ขาเชื่อว่าอนาคตของชาติก็เด็กสองคนนี้แหละจะเป็นครูสอนดนตรี รักครอบครัวนี้ขอให้โชคดีนะคะแม่ขา
ขอบคุณครับ
ขอโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับพี่ไฮ
ครับพี่ไฮ ต่อไปอาจารย์ครับ
ผมชอบธรรมชาติแบบนี้ครับ สังเกตว่าเวลาน้องเขาตีระนาดเนี่ย คือถ้าเป็นอีกแบบเนี่ย ก็คือพยายามจะ present พยายามจะแสดงจะโชว์ที่เขาตั้งใจตีอ่ะ มันดูเป็นธรรมชาติดีเวลาร้องเพลงก็มันจะเป็นต้อง อันเนี้ยผมเห็นเยอะมาก เวลาไปตัดสินการพูดก็ทุกสิ่งนั้นอะไรอันนี้รีวิวประกอบการพูดหรือรีวิวเพลงเงี้ยคุณมาร้องเพลงแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรมากมายเอาที่เป็นน้องนี่แหละ
มันเครียด
นี่แหละคือความกลมกล่อมที่สุด ความเป็นไทยไม่ลืมรากเหง้าไม่ลืมเงาตัวเองเนี่ยคือที่สุดแล้วขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่เลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ เพราะถ้าหากเราไม่สั่งสอนลูกอย่างเหมาะสมถ้าเขาโตไป สังคมจะสั่งสอนเขาอย่างเหมาะสมและสาสมแทนเราครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์เชนครับ
คุณน้ำมีปากกาไหม
ทำไมครับพี่หอย
ไม่กี่คำไม่กี่อ่ะ
จะไปจดใช้เหรอฮะ
ใช่ฮะจะไปจดใช้สะสมโอ้โห ชอบจังเลยอ่ะ
และตอนนี้ครับเราได้ชมโชว์ของทั้ง6ครอบครัวในรอบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ละครอบครัวก็ทำออกมาได้ดีซะเหลือเกินนะครับกินกันไม่ลงเลยแต่ก่อนจะไปประกาศผล3ครอบครัวที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับให้คณะกรรมการประมวลผลและก็ประชุมกันสักครู่ครับ
คือรายการมันร้องเล่นเต้นยกครัว
ค่ะอาจารย์
ฉะนั้นถ้ามันมีทั้งร้องมีทั้งเล่นมีทั้งเต้นและยกครัวคือมากับครอบครัวมากที่สุดเนี่ยมันน่าจะเข้าประเด็นกับรายการเรามากที่สุด
ใช่ค่ะ
คือคะแนนมันเหลื่อมล้ำกันนิดเดียวจริงๆอยากให้ดูคะแนนจริงๆเรื่องเสียดายเหมือนกันเพราะว่าน้องๆทุกคนที่เข้ามาถึงรอบนี้คือแสดงว่าทุกคนเก่งแล้วก็มีความสามารถ
ค่ะ
มากๆแล้วนะคะ
ครับ
จาก108ครอบครัวนะครับมาถึงรอบนี้เหลือ6ทีมสุดท้ายแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาทั้งหมดเลยนะฮะ
ก่อนที่จะประกาศผลนะครับคุณผู้ชมครับผลที่ผมจะประกาศนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ และต่อไปนี้ผลจะประกาศ3ครอบครัวที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และครอบครัวแรกก็คือ ครอบครัวน้องหยางและน้องอ๋องครับ
ครอบครัวที่สองที่จะเข้าไปในรอบรองชนะเลิศได้แก่ครอบครัว น้องไอเดียน้องเอดา
และครอบครัวสุดท้ายที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็คือ ครอบครัวน้องน้ำผึ้งและน้องเพลงครับ ขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือให้ทั้ง3ครอบครัวที่ได้ผ่านเข้ารอบอีกครั้งหนึ่งครับ
และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอีก3ครอบครัวที่มาถึงรอบนี้ด้วยเช่นกันนะ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเชิญด้านนี้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมและกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 17:15 น.ทางช่อง 7HD ครับแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ